สบายดีพี่น้อง มา มา มื้อนี้บ่าวเอกฝั่งโขงสิมาหมักไก่พี่น้อง ไก่ซื้อมาแต่ตลาดพี่น้อง ไก่ 5 โลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาหมักกันว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ เพื่อสิพ่อครัวสิเตรียมหั่นเตรียมมาแช่มาหยังเนาะครับเนาะ นี่สิเอามาหั่น เอาเศษอันนี้มันออกจักหน่อยนะครับเนาะ ไก่อบโอ่งครับผม เศษนี่เฮาก็สิมา นี่ออกครับผม นี่สิประมาณนี้เนาะครับ มันจั่งสิได้สุกไวครับผม แล้วก็ปาดออกจักหน่อย หม่องนี้สิหม่องเกาะเนาะครับเนาะ เฮ็ด เอานี่มันออกอิหยังแล้วเรียบร้อยก็ล้างอิหยังเรียบร้อยนะครับเนาะ เฮาก็สิไปหมัก หลังจากเราเตรียมแล้วนะครับ บ่าวเอกก็สิมาล้างตัวนี้นะครับ ล้างออกเนาะครับเนาะ ล้างให้มันสะอาด อันนี้เพราะบ่าวเอกล้างไปแล้วสองน้ำเนาะ บัดนี้บ่าวเอกก็สิมาแช่สีผสมจักหน่อยครับ นี่สีผสมอาหาร สีสันจักหน่อยนะครับ เวลาเราไปอบโอ่งสิได้สวยงาม นี่ทุกคน หลังจากเราเตรียม หลังจากบ่าวเอกเตรียมของไว้ ไก่ก็สิประมาณสีนี้เนาะ มาเตรียมเครื่องหมักกันเลยทุกคน บ่าวเอกสิหมักสิใส่นี่ 30 กรัมเนาะทุกคน ลงไปเลยครับ อันนี้บ่าวเอกสิใส่ถ้วยหนึ่งครับผม ผักชี รากผักชีปั่น กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะครับ ปั่นเข้ากันนะครับ ก็สิประมาณนี้ พกลงไปเลย บ่าวเอกสิใส่แบบนี้เนาะ แล้วก็ไอ้รสดีไก่พี่น้อง อันนี้สูตรหมักไก่ 5 กิโลเนาะครับ พ่อครัว เอ้ย บ่าวเอกสิใส่ช้อนหนึ่ง นี่ บ่าวเอกสิใส่ อันนี้ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้สิใส่ผงนัวเฮาลงไปแล้วเนาะ บ่าวเอกสิใส่น้ำมันหอยนำจักช้อนหนึ่งเนาะ สูตรหมักไก่ 5 กิโลเนาะ ตามด้วยปูนขาวเพิ่นว่า ซีอิ๊วขาว หนึ่ง สอง สาม สี่นะ นี่บ่าวเอกสิใส่สี่ ตามด้วยฝาเขียว หนึ่ง สอง สามเนาะ ฝาเขียว 3 ช้อน ก็สิประมาณนี้เนาะ ขยำให้เข้ากันเลย สูตรไก่อบโอ่งครับผม รับประกันความแซ่บ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ไก่ 5 กิโลของเฮา ไก่อบโอ่ง สูตรนี้รับประกันนะครับ เฮ็ดขายครับผม บ่าวเอกเฮ็ดขายคู่มื้อนะครับ ขยำให้เข้ากันแล้ว ไก่เฮาเตรียมไว้ 5 กิโลแล้ว หลังจากขยำเข้ากันเสร็จเรียบร้อย บ่าวเอกสิใส่เลยนี่ ลงไปเลย สูตรขายรับประกันความแซ่บ เขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยทุกคน แช่ไว้ประมาณ 10 นาที 15 นาที เฮาก็เก็บได้ทุกคน ถึงเป็นอันเสร็จสิ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดส่งกำลังใจให้บ่าวเอกนำเด้อ